สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ วันนี้เราอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ มีรถ4ประตูมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ นั่นก็คือรุ่น Hilux Revo Prerunner นะคะ เป็นตัวสูงนะคะ ลูกค้าสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของไฟตาคู่หน้านะคะ ก็จะเป็นหลอดไฟฮาโลเจนนะคะ บวกกับ Daylight ค่ะ ไฟเลี้ยวก็อยู่ในโคมเดียวกันนะคะ ลูกค้าส่วนกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะมีสีโครเมียมล้อมรอบแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างรถนะคะ ก็จะมีซุ้มล้อมาให้ใหญ่ ๆ สวยๆแบบนี้เลย เป็นสีดำด้านนะคะ ส่วนล้อก็เป็นล้อ เดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ เป็นสีดำสลับกับสีเงินนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีโครเมียมตัดกับสีดำนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงปลายกระจกนะคะ ส่วนด้านล่างตรงกระจกนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้นะคะ ทั้งกระจกด้านซ้ายแล้วด้านขวานะคะ กันสาดก็มีมาให้ทั้งหมด 4 บานเลยนะคะ ลูกค้า ส่วนที่จะเปิดปิดประตูก็เป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็จะมีที่ครอบกันรอยมาให้นะคะ แล้วก็จะมีปุ่ม smart keyless มาให้นะคะ แล้วก็จะมีช่องเสียบกุญแจมาให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันเลยนะคะ ภายในตัวรถนะคะ ก็จะคุมโทนไปด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะมีสีเงิน ตกแต่งอยู่เล็กน้อยนะคะ ลูกค้า เบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็จะแต่ง ด้วยด้ายตะเข็บสีเทาแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เบาะปรับนะคะ ก็จะเป็นไฟฟ้านะคะ ลูกค้า นี่เรามาดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้ากันนะคะ คอนโซลด้านหน้าก็มีพื้นที่กว้างพอสมควรนะคะ สามารถตกแต่งของ วางพระเครื่องได้นะคะ ส่วน เครื่องเล่นเสียงก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ สามารถใช้งานได้ตามปกติค่ะ FM AM Bluetooth USB AUX เชื่อมต่อได้หมดนะคะ ลูกค้า ในส่วนของเกียร์นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็จะมีเบรกมือแบบธรรมดามาให้นะคะ ลูกค้านี่เลยสวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ปุ่มนะคะ สามารถกดปุ่มได้ตามปกตินะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปสัมผัสที่หน้าจอนะคะ เรามาดูเข็มไมล์กันเลยนะคะ ว่ารถคันนี้เข็มไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ เข็มไมล์รถคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 27,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ท่านไหนสนใจก็ทักแชทเพจเข้ามาได้นะคะ นี่รถคันนี้นะคะจะเป็นปุ่ม Engine Start นะคะ แล้วก็จะมีกุญแจมาให้นะคะ 1 ดอกค่ะ ถ้าลูกค้ารับรถไปทางร้านเราก็จะทำเพิ่มให้อีกดอกหนึ่งนะคะ ลูกค้า รถคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 978,000 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ รับประกันเลยนะคะ รถคันนี้ไม่เคยชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้มาก่อนนะคะ ลูกค้านี่เรามาดูภายในห้องเครื่องกัน นี่สวยๆแบบนี้เลยฝาครอบเครื่องก็ยังอยู่ครบนะคะ หน้าเดิมคานเดิมน็อตทุกตัวก็ยังอยู่ครบนะคะมาร์คทุกจุดก็อยู่ครบเหมือนกัน แผงกันความร้อนก็ อยู่นะคะ ในส่วนของเหลวนะคะ ทางร้านเราก็จะเช็คให้ก่อนส่งมอบถึงลูกค้านะคะ แบตเตอรี่ก็เหมือนกันทางร้านเราก็จะเช็คให้นะคะ ลูกค้า ตอนนี้นะคะมีส่วนลดถึง 50,000 บาทเลยนะคะ ลูกค้าถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ อย่าลืมทักแชทเพจกันเข้ามาได้นะคะ มาสอบถามกันได้นะคะ ว่าอาชีพไหน ออกรถได้ไหม ดาวเท่าไหร่ สามารถทักแชทเข้ามาสอบถามได้นะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนไม่สะดวกก็ บอกทางร้านเราได้นะคะ ทางร้านเรามีทีมงานนำรถไปให้ลูกค้าชมถึงหน้าบ้านลูกค้ากันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องเข้ามานะคะ เรามีบริการทำสัญญาถึงที่ส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ลูกค้าสะดวกง่ายมากเลย ถ้ามาออกรถกับเราที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ ฝากรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลสกลนครด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย